สมใจแล้วจ้าพี่น้อง นี่ไงนี่ไงเออสีนี้จ้า แดงดำจ้าเอาหมักตัวนี้ เออ ได้แล้วจ้า ได้แล้วจ้า คันนี้เด้อจ้า เดี๋ยวเขาจะไปส่ง แต่คันนี้ค่ะบ่มัก อืม คันนี้ไม่ชอบ ชอบคันนี้จ้า สมใจแล้ว โอ้ย ดีเจอได้ขอบพระไทยเพชรค่ะผู้บ่าว แบบงามเลยพี่น้อง นี่เห็นปะได้แล้วได้แล้ว เออ สมใจปราถนา ผู้บ่าวจ่ายเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยนะจ๊ะ เอาสีนี้ เขาว่าเหลือได้สี่สี แต่เฮาเอาสีนี้จ้ะหมวกก็เลือกแล้วจ้า หมวกก็อันนี้จ้าจ้ะหมวกตัวนี้จ้ะ อันนี้หมวกนะจ๊ะ ดีไซน์แล้ว เลือกแล้ว เอาตัวนี้ นี่ หมวกก็เลือกแล้วจ้ะ สีชมพูข้างหลัง จังคือผู้หญิงสวยยะ
When you go to work, is there somewhere to lock your bike?